สองสาวไปกันแล้ว โอ้ย มันจะมืดมืดนิดนึง อืม โอเค thank you
อ๋อลืมไปแล้วไป fast track
อ่ะ กัน เราก็คือ
เฮ้ยกล้องมันเล็กน่ารักมากเลยหนูหนูนึกว่าอะไร
แล้วดีดีใจรุ่นแรกไง ตอนนี้เขาฮิตรุ่นสามกัน ไม่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เปิดตั๋วกัน Thank you. Thank you สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น วันนี้พามาเที่ยวไหนคะน้องการ
The View ชื่ออะไรนะ
มาดูมาดูเกาะปาล์มค่ะ พาน้องมาส่งท้าย น้องจะกลับไทยแล้ว
กลับไทยคืนนี้แล้วค่ะ
ใช่แล้วอ่ะถ่ายรูปปะ
กลับ
เออ เขาพามาถ่ายรูป ห้องเนี้ยสวยเดียวถ่ายรูปได้เยอะนะเข้าไป น้องเดียขอช็อตหนึ่งได้ไหม มันจะเป็นห้องอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เราจะไปเข้าไปห้องอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ นะคะ อ๋อ
Welcome to Dubai, the home of Palm Jumeirah. In two thousand one, construction began.
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เห รอ
The first feature.
นั่งข้างหน้าก็ได้ เออ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เขาบอกว่าให้ไฟเอาหมอพี่พยายามจับแล้วไม่เห็นทำอะไรเลยอ่ะ
อ๋อมันมันเลื่อนมันเลื่อนได้
อ่าเนาะไหนอ่ะ Fast track อ่าก็จะมี fast track นะคะ เราก็คือเข้า fast ตั๋วที่เราซื้อเป็นแบบ fast track เราคงต้องเตรียมโชว์อันนี้ให้เขาดูอ่ะ
อันนี้คืออะไร เอามาขายให้มุมสูง
ใช่ รอ สวัสดีค่ะคนไทยเหรอคะ โอเค <laughs> เลยค่ะ คือฉัน ไปแบบ เหมือนเรามาเข้าแบบพิพิธภัณฑ์ก่อนอ่ะ
เออพิพิธภัณฑ์อ่ะ
ใช่ไหม เรียนรู้ทุกสิ่ง อ่า เอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ หิวอ่ะ
ไปห้าสี่ก่อนไหม ไปห้าสี่ไปเลยไปห้าสอง ห้าสี่ไปเลย แล้วค่อยลงมา
เอองั้นก็แบบ
แต่เขาลง
อ๋อ โอเค เรากำลังจะข้ามไปชั้นห้าสิบสี่เลย
อันนี้สำหรับรูปแต่ว่า
ใช่ค่ะเนี่ยรูปรูป
รูป ticket
เราก็ต้องเอาอันนี้ให้เขาดูด้วยนะคะว่าเรามีชั้นห้าสิบสี่ด้วย เดี๋ยวค่อยลงมาชั้นห้าสิบสอง Access to เอ้ย ถ่ายรูปให้จุใจเลยค่ะ น้องการน่าจะแบบรู้มุม หรือเปล่า กำลังร้อนเลยอะ Oh my god ร้อนแดดเผามาก มาตอนประมาณ ห้าโมงครึ่ง ให้ดูว่าเด็กๆอ่ะ ขึ้นไปแล้ว เออเดี๋ยวให้ดูวิวตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ เห็นกันไหมอ่ะในกล้องมันจะมี Burj Al Arab ในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะ สวยมาก นี่คือสิ่งที่จะต้องขึ้นไป ฉันกำลังขึ้น แบบระมัดระวังนะคะ ตอนนี้คนน่าจะอยู่กันในชั้น ห้าสิบสอง คือถ้าจะซื้อตั๋ว The Palm อ่ะ มันจะมี เอ่อ หลายราคามาก เลยจริงๆ ถ้าเกิดอยากขึ้นมาชั้น ห้าสิบสี่ ก็ดูนะคะว่ามันจะมี fast track แล้วก็ไม่ fast track เลือกถ้ามาทั้งทีก็ขึ้นมาถึง ห้าสิบสี่ เหอะ ถ้าเกิดซื้อแบบปกติมันก็จะ access ได้แค่ ห้าสิบสอง สวยมาก มุมตรงนั้นก็ถ่ายสวย ว้าว
เราจะได้แบบขยับ
ไอ้มุมตรงนั้นน่ะก็สวยนะ มุมที่อยู่มุมบันได
ใช่ใส่เราไปตรงนู้นเลย
เห็นไหมว่ามันสวยมาก แล้วก็โล่งด้วยค่ะ ไม่มีคน มากเท่าไหร่ แต่ถ้ายามพระอาทิตย์ตกมันจะอีกราคาหนึ่งนะ ลองดูกัน ก็ถ่ายรูปไปได้หลายช็อตเลยจ้า ตอนนี้เดี๋ยวจะกลับลงไปที่ชั้น ห้าสิบสอง นะคะ คนที่มาในกลุ่ม ห้าสิบสอง ในกันก็เริ่มบางคนบางกลุ่มอะไรเงี้ยก็เริ่มขึ้นมาชั้น ห้าสิบสี่ นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่ไม่ค่อยนานหรอก เก็บมุมสวยๆแล้วเขาก็จะลงไปด้วยแดดมันก็ค่อนข้างร้อนด้วยมันเป็นตอนเที่ยงนะคะ แต่สวยมากได้มุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลย สายเซลฟี่สายแบบมาเก็บมุมนะคะ ชั้น ห้าสิบสี่ แนะนำเลย พูดถึงตอนที่เข้ามาถึงใช่ไหม เขาก็จะมีให้ถ่ายรูปรวมตามสไตล์เหมือนสถานที่ท่องเที่ยวทั่วๆไปเป็นเรื่องปกตินะคะ เข้ามาเขาก็จะมี ห้องแรกอะสวยชอบรู้สึกว่าเป็นเหมือนจำลองอควาเรียมเนาะ สวยมากห้องนั้นนะคะ ก็สามารถเก็บได้หลายรูปเหมือนกันนะ ใครที่แบบอยากมาดูวิวสวยๆในดูไบนะคะ นอกเหนือไปจาก Burj Khalifa ก็สามารถมาที่ The View ได้นะคะ เป็นจะเห็นวิว Palm Jumeirah ถ้าเป็นช่วง Sunrise ก็มีนะคะ จะราคาก็จะแตกต่างกันไปช่วงที่ เป็นแบบ prime time ก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่สามารถจะใช้ราคาตั๋วปกติเข้าช่วงเวลานั้นได้ก็สามารถเช็คได้ในเว็บไซต์ ส่วนช่วงที่ราคาจะสูงที่สุดนะคะ ก็ไม่ถึงกับแพงมากก็จะเป็นช่วงเป็นพระอาทิตย์ตกดิน ก็จะเห็นแบบ สี ombre ของท้องฟ้าเหมือนคลิปที่ไปเรือยอชต์เลย ไม่ต่างกันนะคะ อีกอย่างก็จะได้เห็นวิวตึกยามค่ำคืนที่เขาเปิดแสงไฟ ใครชอบช่วงเวลาไหนก็เลือกช่วงเวลานั้น นะคะ ห้าสิบสอง เดี๋ยวจะลงไปว่ามันมีอะไรบ้างคนไม่ค่อยเยอะมากดี ชอบมาก คือเคยไปเบิร์จคาลิฟาครั้งนึงแต่ก็คือไม่ได้ลงคลิปไว้ขออภัยด้วย ถ้ามีโอกาสไปอีกก็อาจจะลงให้นะคะ แต่ก็ต้องดูก่อนว่ามีใครมาหาหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งคือได้เจอคนไทยที่มาเที่ยวที่นี่ด้วยค่ะ คุณพี่คนหนึ่งเขาน่ารักมากๆ เขาบอกว่าเขามาเที่ยวดูไบสี่วัน นะคะ ก็เลยได้เจอได้พูดคุยกัน มาเที่ยวกันเยอะๆนะ ห้าสิบสอง เขาก็จะมีกระจกกั้นแบบเนี้ย
ได้จ้าเดี๋ยวจะเดี๋ยวเครื่องจะออกแล้วโทรหา
แต่ก็จะมีกล้องส่อง การอยากลองส่องไหม
อุ้ย ลองส่องกล้องนะจ๊ะ
เออ เฮ้ยมันส่องได้ลึกมากเลยนะ พี่เคยอยู่ที่เวิร์สอะไรนะคาลิฟา
มันไม่ต้องใส่คอยใช่ไหม
ไม่ได้ มันเห็นยัน แล้วพี่จนพี่พี่พี่บอกเพื่อนว่า เธอมันเห็นดุสิตแล้วเธอจะแก้ผ้าในห้องไม่ได้เธอปิดม่านเว้ย มันเห็นจริงๆเดีย
เฮ้ยมันเห็นแบบไปไกลมากอ่ะ
จริงๆเดียลอง เดียลอง มันเห็นจริงๆ
พี่เห็นชายหาดตรงนั้นปะไอตรงที่เป็นร่มๆอ่ะ แบบชัดเลย
ต้องมาลงเลย
ไม่พี่ต้องกดลงเพราะไม่งั้นมันไปแบบฝั่ง
โอ้ยเช็ดแค่เห็นคนเดินก็กระติดเดียวอ่ะ
มันใครอยู่
ก็จุดคนก็
ละแวกแถวๆนี้ใกล้ๆกล้องมันส่องดีมาก แล้วเรากินอะไรกัน
หนูจะพาไปร้านนั้นแต่ว่า มันเป็นแบบ breakfast Turkish breakfast
The Good Breakfast
ใช่ Turkish breakfast
จากนี้น้องเดียจะพาไปกิน อาหารเช้าที่ไม่เช้า เพราะมันเที่ยงแล้ว
เช้าที่ไม่เช้าใช่
เป็นอาหาร ตุรกีเนาะ
ใช่
อืม พี่เดาว่าตอนเย็นๆอ่ะ คนมานั่งตรงเนี้ยกันเต็มแน่เลยอ่ะเพราะว่าอากาศมันดีเนาะ
อืม ไม่ร้อนนะ
แต่ว่าราคามันจะสูงขึ้นนิดนึง
อ๋อเหรอ
อืม พี่เคยเจอราคาพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะ เจ็ดสิบแฮม
อ่ะ
พระอาทิตย์ขึ้นเจ็ดโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย
ปรับตามแสงพระอาทิตย์เฉย เออราคาปรับตามแสงพระอาทิตย์นะคะทุกคน
แต่ ใช่ ใช่ค่ะ ราคาตับปรับตามนั้น